จับตา กกต.ถกส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติ พิธา กรณีหุ้น ITV วันที่ 9 กรกฎาคม 66 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.กรณีมีผู้ยื่นร้องต่อ กกต.ขอให้พิจารณาและส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าการะที่นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อในฐานะหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล กก.มีชื่อถือครองหุ้นบริษัท ITV จำกัด มหาชนจำนวน 42,000 หุ้นเข้าลักษณะต้องห้ามมีให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 3 และเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 6 หรือไม่ได้มีการรวบรวมข้อเท็จจริงข้อกฎหมายพยานหลักฐานต่างๆและมีการประสานข้อมูลกับคณะกรรมการไต่สวนกรณีนายพิธากรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังคงลงสมัครตามมาตรา 151 พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมีรายงานว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้สรุปข้อเท็จจริงพยานหลักฐานข้อกฎหมายเสร็จสิ้นแล้วเตรียมเสนอต่อที่ประชุมกกต.พิจารณาต้นสัปดาห์นี้ซึ่งปกติกกต.จะมีประชุมทุกวันจันทร์และอังคารของสัปดาห์แต่แหล่งข่าวระบุว่าจะมีการเสนอเรื่องดังกล่าวในการประชุมวันที่ 10 กรกฎาคมและคาดว่าที่ประชุมกกต.จะมีมติส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญโดยให้สำนักงานดำเนินการทันที ทั้งนี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวกกต.มีมติตั้งขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลังมีการยื่นคำร้องใหม่ของทั้งนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนายนพรุตวรชิตวุฒิกุลอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว 2006 ที่ขอให้กกต.ดำเนินการส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพสสของนายพิธาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ประกอบกับคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภานำโดยนายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานคณะกรรมาธิการก็ได้มีการนำหลักฐานเกี่ยวกับการถือหุ้น ITV ของนายพิธามามอบให้กับกกต.เพื่อหวังให้กกต.ยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้เร็วขึ้นก่อนหน้านี้นายแสงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็ให้สัมภาษณ์ระบุว่าการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ของกกต.จะเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงเมื่อกกต.เห็นว่ามีข้อมูลเพียงพอก็สามารถมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาได้โดยก่อนมีมติจะเชิญหรือไม่เชิญนายพิธาผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงต่อกกต.ก่อนหรือไม่ก็ได้อย่างไรก็ตามหากกกต.มีมติและเสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญที่ปกติจะมีการประชุมประจำสัปดาห์ในวันพุธซึ่งสัปดาห์นี้จะตรงกับวันที่ 12 กรกฎาคมหากศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยและมีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยย่อมมีผลต่อการโหวตสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีตามที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรนัดประชุมรัฐสภาในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้